วิโรจน์ซัดเพจดังไม่มีตัวตน แจงปมผู้ช่วยสสรับงานเอ็นเจอตอกกลับชาวบ้านไม่มีสิทธิ์หรือค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เปิดเผยถึงกรณีที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย ออกมาแฉว่าผู้ช่วยสสของนางสาวยานทิชาบัวเผื่อน สสจันทบุรีเขตสามพรรคก้าวไกล รับงาน entertain แล้วก็จัดหาเด็กนะคะ เรื่องนี้เนี่ยสามารถชี้แจงได้ ส่วนที่มีการเปิดข้อมูลใหม่เรื่องการแต่งตั้งผู้ช่วยสสซึ่งปรากฏภาพกับเด็กเอ็นเช่นกันนะคะ ความสำคัญคือการแต่งตั้งใคร คนนั้นทำงานจริงหรือไม่ ต้องถามคนในพื้นที่ได้นะคะ ว่าคนนี้เนี่ยตั้งไว้เฉยๆแล้วไม่ทำงาน หรือว่ามีบทบาทในการทำงานหรือไม่ค่ะ ส่วนตัวนะคะ บอกว่าเคยเจอกับผู้ช่วยคนนั้น ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา และเคยมีภาพถ่ายในการทำงานร่วมกัน ตนเองนะคะ คิดว่าทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยก็ควรที่จะฟังความทั้งสองฝ่าย สำหรับพฤติกรรมที่น่ากังวลนะคะ คือพฤติกรรมที่เป็น stalker คอยสอดแนม ติดตามแอบถ่ายละเมิดความเป็นส่วนตัว และก็เอาภาพถ่ายบางส่วนมาเขียนข่าวในทางร้าย กล่าวหาในทางร้าย ตนเองเนี่ยมองว่าเป็นเพียงแค่ภาพเฉยๆภาพเดียว เอามากล่าวหาในทางร้ายแล้ว โดยที่ไม่ฟังความจากอีกฝ่าย และตอนนี้ในการกล่าวหาเนี่ยมีการพ่วงไปถึงประชาชนปกติแล้ว และเพจที่ออกมาแฉนั้นเนี่ยก็เป็นเพจที่ไม่ได้มีตัวตน สงสัยว่าทำอย่างนั้นเนี่ยไปเพื่ออะไร ถ้าตรวจสอบสสที่เป็นบุคคลสาธารณะก็ทำได้ แต่ประชาชนคนธรรมดาที่มาเป็นจิตอาสาทำงานในพื้นที่ แต่กลับดันไปสอดแนมติดตามเป็น stalker หรือการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว นายวิโรจน์นะคะ ถามสังคมกลับว่าเราจะสนับสนุนสังคมแบบนี้หรือ แล้วกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยจะมีออกมาทำไม อยู่ดีๆเนี่ยไปถ่ายภาพหลุดแล้วก็ออกมาเขียนข่าวไปเองว่าคนนั้นทำพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ บางครั้งบางเรื่องนี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัว เขาเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ เขาไม่ได้มีพื้นที่สื่อ เป็นเพียงแค่ประชาชนที่ไปช่วยงาน มันยุติธรรมหรือไม่ค่ะ และนายวิโรจน์นะคะยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าผมได้ให้คำแนะนำอย่างนี้นะคะว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้มีตัวตน การชี้แจงก็ชี้แจงผ่านสาธารณะ และผมวิงวอนว่าถ้าใครก็ตามที่สงสัยพรรคก้าวไกลก็เปิดเผยอยู่แล้ว สามารถร้องเรียนที่พรรคอย่างที่มีสมาชิกพรรคมาสิบท่าน เราก็พร้อมตรวจสอบเราก็ให้เกียรติทุกคนอยู่แล้ว ผมว่าเพจแบบนี้เนี่ยมีเยอะแยะในประเทศ แต่ถ้าเป็นประเทศที่มีสังคมที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านเพจดังที่ถูกกล่าวนะคะ ก็คือเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ตอบโต้คำกล่าวสัมภาษณ์ของนายวิโรจน์นะคะว่าทุกคนคะพี่วิโรจน์เนี่ยด้อยค่าเพจของหนู และดูถูกประชาชนหรือคะพี่วิโรจน์เนี่ยบอกว่าประชาชนเนี่ยฟังความข้างเดียวแล้วตัดสินหนูขอตอบนะคะว่าประชาชนเนี่ยเขารอฟังความทุกฝ่ายอยู่แล้วค่ะ แต่หลายสื่อเนี่ยติดต่อไปแต่ถูกเทถูกยกเลิกอ้างอิงจากรายการลุงหมาแก่ได้เลยค่ะ ถูกเทไปส สามสี่ ครั้ง พี่วิโรจน์บอกเพจหนูทำตัวเป็น stalker แอบถ่าย หนูขอตอบกลับว่าภาพที่ลงเพจเกือบทั้งหมดเป็นภาพจากสสและคนของพรรคก้าวไกลโพสต์ลงโซเชียลเองทั้งนั้น พวกพี่ไม่มีค่าให้หนูตามถ่ายหรอกค่ะ พี่วิโรจน์บอกว่าเพจหนูออกมาแฉแบบนี้ประชาชนได้ประโยชน์อะไร หนูขอเอามือทาบอกแล้วก็สบถเบาๆนะก่อนตอบว่าไหนบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยชูเรื่องความโปร่งใสและต้องตรวจสอบได้ ชูว่าจริยธรรมสูงส่งกว่าใคร หนูก็ตรวจสอบในฐานะชาวบ้านที่เสียภาษีไงคะ หนูไม่ละเมิด พี ดี พี เอ กับประชาชนแน่นอนค่ะ เป็นพรรคก้าวไกลเองหรือเปล่าที่ทำอินโฟกราฟิกให้คนเข้าใจผิด ปลหนูมีเรื่องผู้ช่วยสสท่านหนึ่งนะคะสอแววร่ำรวยผิดปกติ สี่ ปีก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมีทั้งรถซุปเปอร์คาร์ใส่นาฬิกาหลักล้านกินเที่ยวหรูหนูแจ้งใครได้บ้างคะ แล้วก็จากโพสต์ดังกล่าวนะคะ ที่มีประชาชนผู้ใช้ Facebook เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยอย่างมากมายเลยค่ะ อีกทั้งเนี่ยยังมีการคอมเมนต์ว่าประชาชนเนี่ยรอชมทั้งสองฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อค่ะ ขอบอกค่ะ